อยู่ให้เขารักจากให้เขาอาลัยอยู่ให้เขาไว้ใจไปให้เขาคิดถึง ทำไมยิ่งตามข่าวน้องแตงโม ยิ่งหดหู่ใจ นะครับเพราะว่ามีกิเลสของคนนั้นเข้ามาทำให้เราหดหู่ใจนะครับ เห็นเรื่องเพื่อน ซึ่งรักไม่เท่ากันกับที่คุณแตงโมน้องแตงโมรักเพื่อนคนนั้น นะครับ เห็น คุณแม่นะครับซึ่ง ควรที่จะ ให้ความสำคัญต่อลูก ก็กลายเป็น ว่าเข้าโครงการ30ล้านรักษาทุกโรคจากที่เขากล่าวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอายุของเธอ สั้นเกินไปน่าจะอายุมากกว่านี้เพราะอะไรครับเสียดาย ว่า เธออยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็จะให้ความ สดใสร่าเริงที่นั่นก็นึกเสียดาย เมื่อจากก็เขาก็อาลัยตายไป คนเขาก็คิดถึง นะครับในความหดหู่ใจนั้น ในส่วนที่ดีปลื้มใจชื่นใจก็ดีได้เห็นคุณความดีของน้องแตงโมนะครับว่า เข้าไปในที่ไหนก็ตามเขาเป็นคนร่าเริงทำให้ที่นั้นร่าเริงสนุกและยิ่งในปัจจุบันนี้ยุคโซเชียลนะสามารถดูคลิปย้อนหลังวิดีโอย้อนหลังไปดูใน YouTube หรือว่า สื่อโซเชียลต่างๆได้ ก็ยิ่งเห็น เขาทำให้ร่าเริงก็ยิ่งเศร้าใจก็เหมือนดาวตลกในครั้งหนึ่งโรเบิร์ตสายควันนะฮะตายไปคนมาดูคลิปก็ RIP กันทั้งนั้นเลย คือว่าอวยพรก็ให้เขาไปสู่สุคติ นะครับอันนี้มาถึงคราวของน้องแตงโม ซึ่งประสบอุบัติเหตุทางน้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เกิดสลดใจหลายอย่างแล้วบางทีก็เห็นภาพ สลดใจอย่างไรครับเห็นภาพคราวที่เธอสวยงามนะครับแต่เธอก็ศัลยกรรมมาหลายครั้งนะแต่ เมื่อเขาเสียชีวิต เธอต้องมาบางคนก็อินไปกับเรื่องเลยนะก็มีข่าวคนหนึ่งเหมือนกัน ฆ่ากันตายเลยกระโดดตึกตายนะไปเถียงสู้เข้าไม่ได้เรื่องคดีน้องแตงโมแล้วสุดท้ายน้อยใจกระโดดตึกตายก็มีเหมือนกันอีกอ่ะ ตอนนี้ก็ทำให้คิดว่า สลดใจเรื่องอะไรเห็นกิเลสของคน เพื่อน นะครับแทนที่ว่าจะทำหน้าที่เพื่อนช่วยเหลือเพื่อนมากกว่านี้ อันดันก็ออกไปตั้งหลักข้างนอกอะไรเงี้ย38 ชั่วโมงกว่าจะค้นเจอร่าง ก็เกิดดราม่าทุกวันนี้ก็ยัง มีทัวร์ลงนะครับที่คุณแม่น้องแตงโมอยู่นะฮะอันนี้ก็ ไปข่าวอะไรก็เราไปดูแล้วกันนะครับ ที่โครงการ30ล้านรักษาทุกโรคอะไรเนี่ยฮะ แล้วที่สำคัญ เห็นสังคมอะไรครับ การเที่ยวกลางคืนนี่ว่าจริงๆแล้วนะฮะ ทางพระ ทางวินัยบัญญัติหรือว่าทางที่ปฏิบัติแต่บอกว่าเป็นเหตุแห่งความเสื่อม เที่ยวกลางคืนนี่บางทีพาเสียชีวิตได้โดยขณะหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็แต่ทุกคนก็ไม่นึกว่าจะเป็นถึงขนาดนี้นะครับ แต่สุดท้ายเมื่อเสียไปแล้วคนก็นึกถึง น้องแตงโมนะเรียกว่าอยู่ให้เขารักจากให้เขาอาลัยอยู่ให้เขาไว้ใจไปให้เขาคิดถึงตรงนี้ เลยก็ยิ่งเห็นความอัปยศหรือว่าหดหู่ของคนข้างเคียงของน้องแตงโมเท่าไหร่ในสิ่งที่เพื่อนที่ดีก็มีเยอะเลยนะฮะช่วยปกป้องแต่คนก็มา อย่าว่าอย่างนั้นเลยครับคุณแม่ ของเธอก็ บางทีก็ถูกทัวร์ลงเยอะเลยนะครับ เนี่ยณบัดนี้ก็ทัวร์ก็ลงยังลงต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า ในส่วนที่มองสิ่งรอบข้างของน้องแตงโมเป็นอย่างนั้น เราทำให้เกิดความหดหู่ใจก็มาชื่นชมในสิ่งที่เธอทำให้ความในยุคนี้นะฮะคนเราทุกข์มากเครียดมากการได้ดูอะไรบันเทิงบันเทิงก็ผ่อนคลาย คนถึงชอบดูคลิปตลกอย่างเงี้ยเพราะคนมันเครียดกันเยอะนะครับก็ดูน้องแตงโมก็อยู่เป็น นักบันเทิงนักดาราเป็นดาราก็ทำให้คนได้ดูอยู่บ่อยๆก็เกิดความคิดถึงตรงนี้นะครับ คิดถึงว่าแต่ก็มานึกถึงดวงคนนะบางคนอยู่แล้วคนเขาไม่รักไม่คิดถึงก็มีธรรมดาแต่ว่าตายไปแล้วเขาคิดถึง เนี่ยอันนี้ดวงคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเวลาอยู่ไม่เห็นคุณค่านะฮะเวลาจากไปคนเกิดรักขึ้นมาเพราะนั้นเขาถึงเตือนไว้ว่านะฮะเมียตายจึงรู้ว่าเมียงามปลาตกน้ำจึงรู้ว่าปลาตัวใหญ่ของให้ไปจึงรู้ว่าของมีค่านี่แหละหนาคนบ้าเอ่ยนะครับเราจะได้เห็นคุณงามความดีของเธอความสดใสของเธอความกตัญญูของเธอที่เธอกตัญญูต่อคุณพ่อของท่านแล้วก็ได้รู้สาเหตุของว่าทำไมเธออยู่กับคุณพ่อนะมาอยู่กับคุณแม่อะไรประมาณนี้นะโอ้ยิ่ง ปูก็ยิ่งหดหูแต่ก็ได้ความปลื้มไปในเธอผมหยุดแค่นี้ละพูดไปจะหดหูมากกว่านี้สวัสดีครับ